เฉิดฉายที่ไทย มิเชล กูมาเบา นักตบลูกยางสาวแดนปินโดดเด่นเหมือนเดิม ต้องบอกว่าเธอได้รับความสนใจจากแฟนๆชาวไทยเป็นอย่างมากสำหรับมิเชล กูมาเบานักตบลูกยางสาวเบอร์ 7 ของทีมชาติฟิลิปปินส์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง วันอาเซียนกรังปรี ที่จังหวัดนครราชสีมา ประเทศไทย โดยตัวตบหัวเสาวัย 30 ปีนอกจากผลงานในสนามของเธอจะโดดเด่นแล้วด้วยใบหน้าและรูปร่างของเธอต้องบอกว่ากลายเป็นเป้าสนใจทันทีแถมดีกรีของเธอต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเมื่อเคยคว้าตำแหน่งรองอันดับ 2 การประกวดมิสยูนิเวอร์ฟิลิปปินส์ 2020 มาแล้ว ซึ่งกับการมาเล่นที่บ้านเราในครั้งนี้เธอได้เปิดใจว่าชื่นชอบอาหารไทยเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเมนูผัดไทยและข้าวเหนียวมะม่วงที่สำคัญเธอรักการช้อปปิ้งเป็นอย่างมากโดยสถานที่โปรดของเธอก็คือแพลทินัมแฟชั่นมอลล์ประตูน้ำ พร้อมกันนี้เธอยังได้เปิดใจถึงความแตกต่างของกีฬาวอลเลย์บอลและการประกวดนางงามว่าวอลเลย์บอลนั้นหนักกว่ามากเนื่องจากต้องใช้ร่างกายทั้งการฝึกซ้อมและลงแข่งขันแต่การประกวดนางงามก็เป็นเรื่องยากมากเช่นกัน สำหรับมิเชล กูมาเบาเกิดที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาก่อนเดินทางกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองเกซอนโด่งดังเป็นพลุแตกจากการเข้าร่วมรายการ Big Brother เมื่อปี 2014 จากนั้นเริ่มเดินสายประกวดนางงามมาคว้าตำแหน่งบินีเบอร์นิงฟิลิปปินส์ 2018 มาครองรวมทั้งเข้ารอบ 15 คนสุดท้ายเดอะมิสโกล 2018 ก่อนที่จะคว้าตำแหน่งรองอันดับ 2 มิสยูนิเวอร์ฟิลิปปินส์ 2020 ส่วนในเรื่องของกีฬาเธอเล่นในตำแหน่งตัวตบตรงข้ามหัวเสาเคยครองตำแหน่ง MVP ได้ถึง 5 สมัยฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นให้ครีมไลน์คูสแมชเชอร์สโมสรในบ้านเกิดพาทีมคว้าแชมป์ลีกก่อนมีชื่อติดทีมชาติในการแข่งขัน AVC คัพและอาเซียนกรังปรีครั้งนี้